คุณเทียนจะเอาเรื่องไหมครับแล้วแต่คุณเลย
เรื่องแค่นี้เอง ฉันไม่ถือสาหรอกค่ะ เอาแค่ตักเตือนก็พอ
แก้ว คุณเทียนเขาเป็นแขกของฉัน ต่อไปอย่าเสียมารยาทกับคุณเทียนอีก ขอโทษคุณเทียนซะ
ขอโทษค่ะ
มีอะไรก็ไปทำไป คุณเทียนมีธุระอะไรกับผมหรือเปล่าครับ
คือฉันว่าจะมาทำอาหารให้คุณฉัตรทานนะคะ ไม่รู้ว่าคุณฉัตรจะกล้าทานหรือเปล่า
ว่าจะมีเธอเคียงข้างกายในวันนี้ ไม่มีใครรู้ว่าฉันทุ่มเทมากเท่าไร ทุกนาทีที่ยาวนานทุกข์และทรมานคอยวันได้ครองหัวใจ รักฉันมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นไม่มีทางจะแยกกัน ฉันไม่มีวันจากไปไหนขอแค่มีเธออยู่ข้างๆฉันต่อให้วันสุดท้าย พร้อมจะตายอยู่ในอ้อมแขนเธอ ตายสักกี่ครั้งก็ยังยืนยันว่าฉันรักเธอความรักฉันไม่มีวันเปลี่ยนไปฉันให้สัญญา จะเป็นคนนี้คนเดียวที่มี
อ้าวเฮ้ย ผีเข้าหรือไงวะนางแก้ว
อยากตบคน ต่อหน้าคุณฉัตรแอปเป็นนางฟ้าแสนดีโหอีตอแหล ดูก็รู้ว่าตั้งใจมาอ่อยคุณฉัตรถึงที่
นี่เองพูดถึงใครวะ
ชื่อเทียนอะ น้ารู้ไหมว่ามันเป็นใคร
ไม่อะ ข้าไม่เคยเห็นผู้หญิงมาหาคุณฉัตรเลยสักที ว่าแต่สวยไหมวะ
ก็งั้นๆน่ะ ฉันแซ่บน่ากินกว่าตั้งเยอะ
<laughs> เออ เอ็งก็รีบเอานายมาเป็นผัวให้ได้เร็วๆก็แล้วกันขืนชักช้าเนี่ยหมาจะฆ่าไปแดกนะเว้ย
ไม่มีทางอะไม่มีใครหน้าไหนมาแย่งคุณฉัตรไปจากฉันได้แน่นอน อีแก้วไม่มีวันยอม
ตายสักกี่ครั้งก็ยังยืนยันว่าฉันรักเธอ ความรักฉันไม่มีวันเปลี่ยนไปฉันให้สัญญา จะเป็นคนนี้